ฝ่ายทหาร ฝ่าย พลเรือนนะครับแล้วก็ฝ่ายภาคประชาชน อย่างเงี้ยอย่างท่านเจ้ากรมการทหารช่าง จริงๆกรมของท่านอยู่ที่ราชบุรีนะท่านก็มาอยู่ที่ แม่สายมาเป็นสัปดาห์แล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ที่เชียงราย ก็ไม่น่าห่วงเพราะเรามีผมได้ ส่งท่านรองปลัด กระทรวงมหาดไทยนะครับท่านโชตินรินทร์มาทำหน้าที่รักษาการผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับในขณะที่เรากำลังรอการแต่งตั้ง แต่ในขณะเดียวกัน สิ่งที่เรา ครบทีมตอนนี้ก็คือว่าเชียงรายไม่มีรอง ผู้ว่าที่ จะติดภารกิจอื่นแล้วนะครับเพราะว่าทางปลัดกระทรวงมหาดไทยก็ได้ เร่งแต่งตั้งตั้งแต่วันแรกที่ท่านเข้ามารับตำแหน่งตอนนี้จังหวัดเชียงรายมีรองผู้ราชการจังหวัดครบทั้ง4คนนะครับแล้วก็ยังต้องชื่นชมท่านนายอำเภอแม่สายซึ่งท่านเกษียณอายุราชการแล้วแต่ท่านก็ยังช่วยงานอยู่ในพื้นที่ ได้ข่าวว่า ภรรยาก็ช่วยด้วยอันนี้เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมมากแล้วก็ทาง ภายในสัปดาห์นี้ ทางปลัดกระทรวงมหาดไทยก็ได้ยืนยันแล้วว่าจะเร่ง แต่งตั้ง นายอำเภอแม่สายมาเพื่อ เป็นคนคอย กำกับดูแลสถานการณ์นะครับในระดับประสานงานให้เรียบร้อยก็ ฟังดูจากการรายงานแล้วนะครับก็ น่าจะ เคลียร์ทุกอย่างได้ภายใน ไม่เกินสิ้นเดือนนี้แต่เราจะทำให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้หนักหน่อยก็เนี่ยตลาดสายลมจอยซึ่งตรงนี้มันก็ เกิดจากข้างล่างเนี่ยมันมี ก็เลยมีช่องโหว่มากเลยน้ำก็เลยทะลักเข้าไป นะตรงนี้ก็สร้างความเสียหายหนักหน่อยเพราะว่า ต้องก็เห็นใจ ผู้ประกอบการทั้งหลายเพราะว่า ทราบมาว่าสินค้าอะไรก็ พัง ถูกทำลายไปด้วยเดี๋ยวจะดูที่ว่าจะมีวิธีทางช่วยอย่างไร ในเรื่องของการเยียวยาการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนประสบภัย นะครับในวันอังคารนี้ก็จะ ปรับมติคณะมนตรีซึ่งเป็นไปตาม เป็นไปตาม คำตับ สูงสุดก็คือ 9,000 บาทต่อหลังคาเรือน นะครับแล้วก็ยังมี เงินที่ ตอนนี้ทางกรมป้องกันภัย ได้ตั้งเรื่องแล้วก็ได้รับความเห็นชอบจากกรมบัญชีกลางแล้วก็คือเงินค่าล้าง โคลนนะครับ บ้านละ 10,000 บาทนะครับซึ่งตรงนี้เราก็จะพยายามหาความช่วยเหลือมาให้กับพี่น้องประชาชนได้มากที่สุด ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านธีรรัตน์สำเร็จวานิชการประสานงานขอความช่วยเหลือการสนับสนุนต่างๆซึ่งก็ทำให้สิ่งที่มีความจำเป็นทั้งหมดก็ มาถึงโดยเร็วนะครับตรงนี้เป็นการบูรณาการกันอย่างจริงๆนะจริงจังนะครับแล้วก็ จะเร่งแก้ไขสถานการณ์ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ มันความคล่องตัวในการ กู้ภัยในการ ฟื้นฟูสภาพเนี่ยเราก็มีความคล่องตัวเพิ่มมากขึ้นนะเราก็ สามารถที่จะ เร่ง ฟื้นฟูสภาพได้เร็วขึ้นกว่าในช่วงแรกๆเหมือนกันตอนนี้มันอยู่ในช่วงอยู่ตัว ซึ่งเราก็ยังไม่ได้ถอนกำลังหรือว่าไม่ได้ลดมันน้ำมันข้ามสะพานนี้เลยนะ ตอนนี้มันก็ยังอยู่ในระดับที่ต่ำกว่าเยอะอยู่แล้วก็เราก็เร่งระบายออกไป สิ่งที่สำคัญก็คือต้องเร่งระบายในเรื่องของพวก ขยะมูลฝอยนะพวกเศษไม้ตอไม้ ขยะ
มาด้วยนะครับ ครับอันนี้คือ การแปลงพื้นที่สองตรงนี้พื้นสายลมจอยเป็นที่ของกองทัพเรือครับรับผิดชอบ ที่สามนะครับ ที่สามเป็น ของกองทัพไทยครับเป็นกองทัพไทยนะครับพื้นที่นะครับอับปีพรแม่สายที่ภาพเป็นที่ของทหารไทย ครับวันนี้ในการ ดำเนินการในการที่จะเป้าหมายแรกเรากำลัง นะครับประจำที่การแข่งโซนนะครับตอนนี้ภาพที่ดำเนินการนะครับ ตอนนี้ตั้งแต่แนวบางแนววิบแบ็กนะครับ การดำเนินการว่านะครับตรงนี้แบ่งเป็นโซนเป้าหมายนะครับ เป้าหมายขึ้นมาครับ ยิงของเรา
3 4 5 6 แล้วก็ 7ทั้งหมด4แห่งนะครับหัวของช้างอีก6 7 6 6เนี่ยไม่แตกแต่ปรากฏว่ามันมี ทำไปแล้ว
เรียบร้อยแน่นอน ขอบคุณมากเลยนะครับ ครับ แล้วอาหารการกิน
ก็มีเขามีมาส่งแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มี
แล้ว มันข้างใน อดทนนะครับอดทนนะครับเดี๋ยวมันก็กลายไปนะวันนี้วันที่ 5เดี๋ยวมันก็ ปลายฝนต้นหนาวมันก็ กาย ได้ แล้วพักที่ไหน พักอยู่วัดครับ อาหารการกินเขา ขอสองช่วยไหนครับ แพร่ครับ ครับ มีรัฐมนตรี ช่วยครับ ลูกครับ ขายอะไรที่นี่
อันนี้คือเสื้อผ้าครับ
ไปขายในตลาด ก็อยู่ นี่เจ้าของอยู่ไหนเนาะ ครับไม่ยอมให้เราได้เข้ามา คนตรงนี้กี่คน ความใจดี ภาคเอกชน จังหวัดถึงจะพอใช่ไหม เท่าไหร่ก็ไม่พอนะ อันนี้ยังไม่ปล่อยไฟเพราะว่าอันตราย
ใช่ค่ะเพราะข้างในยังมีน้ำอยู่
ครับ ข้างล่างใช่ไหม
ข้างล่างมีน้ำแต่ว่ามันไหลไม่ออกมาตรงนี้มันจะคิดว่ามันจะ
เนี่ย
อันนี้ลูกบ่าว
แล้ว ทำมาหากินอะไร ขายของเหรอ
ขายของค่ะ
ที่ไหนครับ
ไอ้ยังวะ
ตอนนี้พ่อแม่ไม่ได้ทำ
พ่อแม่ไม่ได้ทำลูกบ่าว
ขายอะไร
วิ่งไลน์แมน
ไลน์แมน
อะไรแม่
ตอนนี้ไลน์
ตอนนี้ วิ่งไม่ได้
วิ่งไม่ได้
น้ำ
เนี่ยไม่เป็นไร ถ้าเกิดคุณไม่ไป